ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา เล่น mod thinkofliving นะครับ ผมจะมาลองเล่น mod thinkofliving นะครับท่านผู้ชม ผมจะ เออผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ จากช่อง ครับ ไม่รู้ จาก แป๊บหนึ่งนะ จากช่องวันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่กด เข้า YouTube เลยนะครับ ท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมครับเสียงนั้นไม่เกี่ยวนะครับช่างแม่งครับไปท่านผู้ชม ได้มาจากช่องนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊มันรอนานเลยนะ ผมว่าทุกคน อะ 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 กูไปเป็นที่อะไรโอเค โอเค ผมได้มาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับเข้ามาตรงที่ของวิดีโอ เพราะว่าผมดูไว้นะครับ รอแป๊บ ฝากชิว นี่ครับมอสปีกไก่ทอด
Look,
หรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่ใช่นะครับ มอสนี้จากตรงนี้ครับ
I hit
นี่แจกมอสปีกไก่ทอดหรือ
when I shot
ไฟดูแนมฟิงกิ้งมอสปีกเพลงปีกไก่ทอดนะครับ ท่านผู้ชมครับอย่าลืมไปนี่ครับนี่นี่
got marbles in it. I turn I'm up, I'm
ท่านผู้ชมครับ
the butter fat. He all
สองอย่างนี้ครับ
my swag. Up like
เอาคุณจะเลือกอันไหนก็ได้ครับ อย่างเช่นอันนี้กับอันนี้
my
นะครับ
The Z, a Rastafarian cool. I'm skating off dust and sorry me you. Your daddy a Z, so
ผมขอไปเล่นก่อนแป๊บหนึ่งแล้วมันจะโมเสียเวลาอีก
Caribbean.
น่าตื่นปะ
European, I need head off the bat like I'm Derek Jeter, roll the ground off that way therapeutic. Got too much Z with me, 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 too much Z with me.
โอ้
Everybody roll about to make a thing call T N T.
เสีย เนาะ
My nigga T N Z.
เสียงดังที่มาตอนเริ่มเกมนะเพราะว่าแม่ง เลย ใครอยากฟังเสียงดังๆต้องเปิดเสียงเอาเองครับผมไม่ได้ครับ
I bought the Nissan.
ถ้าอยากตลกไปดาวน์โหลดไปแล้วครับผมจะ การทิ้งของผมมัน เออไม่น่าดูดมากเลยนะครับ แล้วรีบมาเร็วกูว่าตัด ตัดไปก่อนนะ ขนาดนี้ อ๋อตัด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 เดี๋ยว ไอ้ที่ถ่ายคลิปเองก็ไม่จะถ่ายตรงไหนวะกูไม่ได้ถ่าย โอเค ไม่ไม่ได้ถ่ายอันนี้ ไม่ได้ถ่ายอันนี้มันไร้ประโยชน์ไอไอไอแหลกแหลก โอเค หลังจากผมรอตำแหน่งจะมานี่นะครับ ตอนนี้มันดำไปหมดแล้วอ๋อท่านผู้ชมครับมันจะทำไง โอเคมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่รอรอรอแป๊บรอสักครู่ เอา ค้าง อะไรอ่ะ เอาหมดแน่ ตื่นโอเค ไป นะครับมาละ มาแล้วนะครับแค่นี้ก็ได้ นะครับ แต่ตอนนี้ผมขอ นี่ก่อนนะครับ ผมขอ ปิด เพลงก่อน ถ้า คุณอยาก ฟังเพลงปีกทอดปีกทอด สับแล้วตาโรนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโรนาทาโก โอเค เขาอยู่ในอยู่ในวีคุณพ่อ ผมจะวิกซีฟรีเพย์ครับ รอนะครับรอนะรอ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  ไอ้ปุ่มถ่ายคลิปนี้กูก็เพ้อเพ้อไปกดบ่อยบ่อย นี่ครับ เขาอยู่ที่โหมดเมียผมกำลังดูเฟซอยู่มันเลยเสียงดังนะครับเมียผมไม่ยอมลดไงสัตว์เออช่างแม่งนี่อยู่ที่เพลง คุณพ่อ เฟซอะไรรู้ใช่เปล่า นี่ กดไปเลย ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่าของผมบางทีมัน ออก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 นั่นแหละครับท่านผู้ชม โอเคตอนนี้ผมก็ต้องรออีกห้าชั่วโมง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านปีนะครับ โอ้ยมันจะเยอะอะไรขนาดนั้น นี่ไงครับ นี่ครับ นี่ มดเขาใช้ได้จริงนะครับ นี่ผมแค่จะไม่เล่นได้ดูนะครับ เอาฟัก เดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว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  ยากเกินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหล็ก โอเค เพลงนี้ผมก็ค่อยชอบอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้ฟังเยอะผมฟังแต่ ผมฟังแต่เบนดี้นะครับ ผมฟังแต่เบนดี้นะครับไม่ได้ฟังแต่ ปิเกทอดปิเกทอดฮัตดักและบานานี่ ในที่สุดกูจะได้เล่นนะ What the fuck โอเคท่านผู้ชมครับ แค่นี้ ผมจะเล่นให้จบแล้วก็จบคลิปฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยเถอะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ไอคลิปเก่านั้นผมเหมือนน่าจะปัญญาอ่อนมากเลยนะครับแม่งโคตรปัญญาอ่อนสัตว์ เอ้ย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  มันยากจังวะ โอเคกูเล่นไม่ผ่านก็พอ มาแม่งไงไอแบบนี้เอ้า ผ่านแล้วเหรอ เดี๋ยว แกนี่กี่นาทีเนี่ยเจ็ดนาที เดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปหรือเปล่า โอเคท่านผู้ชมครับผมก็จบคลิปแค่นี้ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้ลาก่อนนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย